สวัสดีครับ วันนี้จะมาถ่าย Hilux Hero ช่วงสั้นนะครับ รถคันนี้ก็เก็บมาระดับหนึ่งแล้วนะฮะก็คือ ปะผุแล้วนะครับปะผุพื้นแล้วนะฮะ แล้วก็เติมของบางส่วนที่มันชำรุดไปแล้วนะครับจัดทรงแล้วนะฮะ ประตูข้างนี้ก็เบิกใหม่นะครับกระจกใหม่นะฮะ เป็นเครื่อง 1Y นะฮะเครื่องดีมากครับ ถ้าใครชอบแบบเงียบๆขับเงียบๆคันนี้โอเคเลยฮะเหลือเก็บสีอย่างเดียวนะครับจัดทรงแล้วนะครับผม ดูล้อนะครับผมจัดทรงแล้ว ดูโดยรวมก่อน ครับช่วงสั้นช่วงสั้นนะฮะ โอเค ครับ ลอนกระบะนะฮะ โอเคเรามาดูภายในกันนะครับ โอเคภายในนะฮะ ก็คอนโซลอะไรก็อยู่ครบนะครับผมแผงประตูซ้ายขวาสั่งใหม่มาแล้วนะครับผม มีใหม่ให้แต่เบาะนี่ต้องไปหุ้มเองนะฮะ เรามาดูกันนะครับ เก็บมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ เก็บช่วงพื้นช่วงอะไรนี่ก็คือเก็บมา เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็ใช้พรมนี้ปูไปก่อนนะฮะแอร์เย็นแอร์ไล่เย็นหมดแล้วนะฮะมาดูเครื่องกัน เครื่องเงียบนะครับ เดินดีเรียบนะครับนิ่งนะฮะ น้ำไม่มีปัญหานะครับผม โอเคทุกอย่างนะครับไม่ดันไม่ดันไม่อะไรนะฮะ ดูนะครับ โอเคผมขออนุญาตปิดเลยนะ ครับ ดูนะฮะโอเคปิดฝากระโปรงเลยดีกว่าเนาะ โอเคครับคานหน้า เลขยังอยู่ครบนะครับผมเกรดอะไรมีครบหมดนะฮะ นะครับ ดูนะฮะโดยรวมนะครับ เงียบ เครื่องเงียบครับขับดีมากครับคันนี้ เรามาดูผมเร่งให้ดู นะครับ ครับ ควันไม่ไหลนะฮะ ทุกอย่างโอเคนะครับผม hero ช่วงสั้นนะครับสี่ขอนะครับ รถเริ่มหายากแล้วนะครับผม คันนี้เอาไปเก็บสีอย่างเดียวครับรอๆแล้วนะครับ ดูนะครับ โอเคนะครับผม